วีออสนะครับไม่ว่าจะ gen ไหนๆนะครับราคาเท่าไหร่นะครับสภาพเป็นอย่างไรแต่ละคันเดี๋ยวผมพามารับชมให้ดู4คันวันนี้นะครับดูคลิปนี้จบนะครับนะโปร่งเลยนะครับใครสนใจอยู่นะครับคันไหนเหมาะกับใครแนวไหนนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับนะก็ทักมาโทรมาได้เลยนะครับหรือถ้าดูคลิปนี้จบนะครับถ้าสนใจนะครับไปแล้วครับวันนี้ดูต่อในคลิปได้เลยครับผม วันนี้นะครับวุฒิพามารับชมนะครับ Vios ทั้ง 4 คันนะครับแต่ละคันราคาเท่าไหร่นะครับนะ Gen 2 Gen 3 ตัวเริ่มต้นของตัว Minor Change นะครับแต่ละคันนะครับสภาพสวยขนาดไหนนะครับคลิปนี้คลิปเดียวจบนะครับนะลูกค้าดูจบนะครับสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับรายละเอียดนะครับนั้นจะลงให้แบบชัดเจนนะครับแต่ละคันว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีขึ้นหัวข้อให้รับชมแบบนี้เลยเพื่อความชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงไปตรงมาแบบเนื้อๆเลยนะครับนะน้ำไม่ต้องเอาเนื้อๆเลยนะครับผมเป็นอย่างไรมาดูนะครับนี่ Vios Gen 3 นะครับสีดำ นี่ทะเบียน 8506 สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับคันนี้เป็นสีดำนะครับตัว Minor Change แล้วนะครับนะปี 2017 ราคา 349,000 บาทนะครับเป็นตัว 1.5e นะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์หลังติดตั้งมาให้แล้วด้วยนะครับโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวนะครับสีดำเดิมโรงงานสภาพกริบๆแบบนี้นะครับสนใจติดต่อกิ้งก้างมาหาผมได้เลยนะครับนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับเดี๋ยวพาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีกอไม้ถ้ามีเราซื้อคืน 100% นะครับนะมาตรฐานแบบนี้เลยนะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับสามก้านสวยๆนะครับเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะครับแอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับมือนะครับเบาะนะครับนะเป็นเบาะผ้าลายกราฟิกสีส้มแบบนี้สวยงามไม่มีชำรุดเลยคุณผู้ชมนะครับสภาพเบาะนะครับนะสภาพสวยๆนะครับภายในนะครับนี่ ภายในนะครับนี่ เบาะหลังก็สวยงามนะครับไม่มีชำรุดนะครับไม่มีรอยเจิมบนฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับนะสภาพจบสมบูรณ์นะครับน่าใช้นะครับล้อแม็กทั้ง4ล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยอันนี้ข้างหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกข้างหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนั่นเองนะครับและด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์2จุดที่อย่างที่ผมบอกนะครับรถเดิมทุกอย่างรับประกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพาดูโครงสร้างด้านหน้าและเครื่องยนต์ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับผม มาดูกันคุณผู้ชม เดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดนะฮะ หาไม่เจอ แก้เขินกันนิดนึงโอเค โอเคนะครับดูด้านหน้ากันก่อนนะครับข้อควรระวังสติ๊กเกอร์อยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับน็อตเดิมนะครับไม่ถอดนะครับไม่ขยับแบบนี้นะครับซอกนงซอกในเดิมๆทุกอย่างเดิมๆทุกอย่างทั้งหมดนะครับแบตเตอรี่ของเหลวเราเช็คให้ไม่ต้องห่วงนะครับนะนี่ให้ดูสภาพแบบนี้เครื่องยนต์นะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะทุกอย่างสวยๆมอกนะครับตรงเบ้าโช้คทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์นะครับนอกหน้าในเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้นะครับถ้าฟรีดาวน์นะจะผ่อนอยู่ถ้าฟรีดาวน์ลูกค้าต้องเครดิตดีนะครับบอกกันก่อนเลย นะครับและราคานะก็จะอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับผม 349,000 บาทนะครับคันนี้เท่ากับว่าผ่อนนะต่อเดือนหนึ่งประมาณเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้แบบชัดเจนให้เลยนะครับว่าผ่อนเดือนเท่าไหร่แล้วมัน 5,000 ปลายๆด้วยนะครับคันนี้นะได้84 งวดนะครับหากสนใจนะคันนี้นะแคปหน้าจอเลยนะนี่ทะเบียนนี้อะไรนี้นะแคปหน้าจอทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับเดี๋ยวพารับชมนะครับแต่ถ้าใครนะครับ อยากจะซื้อสดเจน2ที่รถที่แนะนำว่ารถที่แบบว่า ไม่เคยผ่านการแต่งซิ่งนะทุกอย่างคือเดิมๆรถเดิมๆน็อตเดิมๆไม่ขยับไม่เคยแต่งมาก่อนนะครับไม่ใช่เป็นรถซิ่งกลับใจหรือว่าเป็นรถแท็กซี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับรับประกันมาดูคันนี้ได้เลยนะครับนะเป็นตัวเจน2นะครับนะอันนี้ก็มีลูกค้ามาดูกันนะครับนะก็ขออนุญาตถ่ายแบบนี้แล้วกันนะขออนุญาตพี่ตำรวจด้วยนะครับผมนะคันนี้นะทะเบียน484เป็น Vios Gen 2นะฮะตัวนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตาเนาะก็ยังขับขี่กันอยู่ในบ้านเมืองนะบนท้องถนนก็ยังเห็นกันอยู่นะครับยังไม่ตกรุ่นนะถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับซึ่งเท่ากับว่ารถปี 2012 เนี่ย จะผ่อนได้นานสูงสุดที่ 60 งวดหรือว่า 5 ปีนะครับ5 ปี 60 งวดคันนี้ราคาบริษัทตั้งขายนะครับอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับราคานี้เป็นราคาคุณภาพตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมคือหนึ่งลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาไหมหรือว่ารถเคย มีปัญหาตรงไหนเปลี่ยนเครื่องยนต์ซ่อมนู่นซ่อมนี่หรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆ หรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับของเราราคาอยู่บนมาตรฐานอยู่แล้วนะถ้าเปรียบเทียบเรื่องของมาตรฐานนะครับรับประกันเลยว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับรถทุกอย่างมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับไม่ใช่รถย้อมแมวนะถ้าเป็นรถย้อมแมวเราซื้อคืน 100% นะครับอันนี้เราอยู่บนพื้นที่ของตัวเองนะครับไม่ได้เช่าร้านอยู่นะครับผมลูกค้าซื้อไปนะครับใช้ไปปีนึงนะครับ แต่ว่าไม่ถึงก็แล้วแต่นะครับบางทีมันมีช่างที่รู้จักรู้ใจนะครับมาตรวจเจอว่ารถเคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีตีลังกามาหรือว่ากอไม้มาเราก็ซื้อคืน 100% นะครับยืนยันคำนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูข้างในกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเจน2เนี่ยจะต่างกับเจน3มากไหมเดี๋ยวลองรับชมดูนะภายในนี้ภายในมันค่อนข้างสูงโปร่งอยู่นะครับเจน2ได้มาเป็นเบาะนะครับเป็นเบาะหนังเบาะผ้านะครับสภาพสวยๆแบบนี้นี่ นะครับพวงมาลัย3ก้านกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามีมาแล้วครบๆแบบนี้นะครับแล้วก็เครื่องเล่นเดิมวิทยุเดิมนะครับเกียร์เดิมออโต้นะครับ อันนี้ก็จะได้เรื่องของความทนทานเนาะแล้วก็ความแรงด้วยนะเพราะเกียร์นี้ค่อนข้างที่จะ อัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับนะและทนทานมากนะครับนะเป็นรถที่ค่อนข้างทนทานมากๆเลยนะครับนะไม่แพ้เอาติดเลยนะครับรับประกันนะครับและคันนี้นะครับท้ายเดิมเซ็นเซอร์2จุดนะครับสเกิร์ตรอบคันติดตั้งมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัว E เช่นเดียวกันมีสปอยเลอร์นะไฟเบรกดวงที่4ก็มีมาครบสมบูรณ์นะครับรถทุกอย่างคือน่าใช้เลยนะครับได้ไปก็ไม่มีผิดหวังเน้นย้ำนะครับคันนี้ถ้ามันผ่อนนะ 5 ปี 60 งวดมันจะผ่อนเดือนละนะประมาณ 4,000 กว่าบาทถึง 5,000 นะครับเน้นย้ำนะว่า 60 งวดคือ 5 ปีนะครับผมก็ได้ไปเลยคันนี้นะครับแต่ถ้าไม่ชอบ อยากได้เป็นโฉมตัวใหม่และแต่ว่าอยากได้เครื่องยนต์ตัวเดิมเพราะบางคนก็อยาก วัยรุ่นนะต้องบอกก่อนวัยรุ่นชอบความแรงนะครับอยากได้เครื่องยนต์ตัว 1 NZ นะครับยังไม่อยากได้เป็นตัวเครื่องยนต์ตัว 2 NR นะครับ ก็เอาคันนี้ขับกลับไปได้เลยนะครับผมก็จะเป็นตัวสีขาวคันนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับเรื่องของความแรงนะวัยรุ่นอยากจะไปแต่งซิ่งหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่เน้นย้ำก่อนของเราขายได้เป็นรถเดิมๆนะครับไม่เคยแต่งนะครับไม่เคยเป็นรถซิ่งไม่เคย remap เครื่องยนต์ทุกอย่างคือเดิมๆคือได้รถจากออกจากศูนย์เดิมๆมาลูกค้าได้ไปแบบนั้นเลยนะครับอันนี้แหละคือความสบายใจนะครับและโฉมนี้นะครับหนมทะเบียน 4778 นะครับราคาดีด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 200,000 นะครับผม 89,000 บาทนะครับเป็นรถปี 2013 นะครับคันนี้เป็นรถสีขาวเดิมๆแบบนี้และที่สำคัญเจ้าของเก่าเขาใส่มานะครับเป็นล้อแม็กแบบลายแบบเรียบหรูดูดีนะครับไม่ใช่แบบลายแม็กแต่งซิ่งนะครับซึ่งมันเหมาะถามว่ามันใส่แม็กรถใส่แม็กลายนี้มันดูบ่งบอกอะไรได้ก็คือ1นะครับไม่ใช่รถซิ่ง ถ้าเป็นรถแบบใส่ล้อแม็กมาแบบว่ารถแต่งซิ่งนะ อาจจะมีการ remap เครื่องยนต์มาบ้างก็อาจจะเป็นได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้ารถเดิมๆใส่ล้อแม็กแบบนี้ก็จะเป็นรถแบบแนวผู้หญิงใช้นะครับอยากได้รถแบบสวยๆขึ้นมาหน่อยเลยทำการเปลี่ยนแม็กนะครับนะแต่รถของเราเนี่ยมีประวัติทุกอย่างมาสามารถตรวจสอบได้อันนี้ลูกค้าแบบสบายใจได้เลยนะครับถ้าสนใจรถอยู่ นะครับมาดูคันนี้ภายในเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันภายในคือจะไม่ต่างกับตัว Gen 3 ตัว Minor Change เลยนะครับ body เท่ากันนะครับความยาวกว้างยาวของตัวรถเหมือนกันนะครับก็จะต่างกันที่ออปชันด้านในนิดหน่อยนะครับคันนี้ก็พวงมาลัยเดิมนะครับเครื่องเล่นเดิมโรงงานแอร์นะครับก็เป็นแบบตัวนั้นเลยนะครับตัว Minor Change นะครับนะ เดี๋ยวนี่ชัดเจนเนาะเกียร์ออโต้นะครับนะคันนี้ตืดๆมันๆได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้นี่ และภายในคุณผู้ชมเบาะหลังนะครับไม่มีชำรุดเลยนะครับนะสภาพจบๆนะครับผมใครเล็งไว้ใครมองหาไว้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนนะครับใครอยากดูตรงไหนนะครับชัดเจนนะครับนะอันนี้ผม ถ้าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมที่มันชัดเจนมากกว่านี้ทักไลน์หาผมโทรหาผมแต่ผมถ่ายคลิปส่งรูปหรือไปให้ดูได้เลยหรือจะวิดีโอก็ยินดีนะครับนะติดต่อเข้ามานะมีเซ็นเซอร์ท้าย2จุดด้วยนะครับมาดูตัว Gen 3 Minor Change กันบ้าง นะครับเป็นตัวสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์ก็แน่นอนครับราคาก็จะย่อมเยาวกว่าตัวสีดำและสีขาวนะครับคันนี้ Gen 3นะครับตัวเครื่องยนต์ตัว 2 NR นะครับก็ได้ความประหยัดทนทานนะครับวิ่งทางขึ้นเหนือล่องใต้ได้เลยเกียร์ CVT 7 สปีดคันนี้นะครับราคาบริษัทตั้งขายปรับลดลงมาจากปกติเดิมทีมันราคา 369,000 นะครับวันนี้ปรับลดราคาตามตลาดโลกนะครับเหลือเพียงแค่ 139,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ได้ไปเป็นปีผมเช็คก่อนเป็นปี 2017 นี่ นะครับรับประกันนั้นแน่นอนทุกคันโครงสร้างรับประกันหมดมาดูภายในกันนะครับคันนี้ นะฮะคันนี้พวงมาลัยเดิมๆ3ก้านนะครับนะพลาสติกขึ้นลายมาสวยๆแบบนี้นะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแน่นอนนะครับมีมาพร้อม traction control เครื่องเล่นเดิมแอร์เดิมนะครับเกียร์เดิมนะครับเกียร์7 speed นะครับเบาะก็จะเป็นลายเบาะผ้าลายกราฟิกแบบนี้สวยงามแน่นอนนะครับผม นี่นะครับสภาพสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับคันนี้นะครับก็สามารถที่จะผ่อนนะครับต่อเดือนนะคันนี้ก็อยู่ประมาณเดือนละ 5,000 ไปปลายๆถึง 6,000 ต้นนะครับได้ 84 งวดนะครับนะรถปีใหม่หน่อยก็จะผ่อนได้ 84 ผ่อนได้นานนะแต่ถ้าเป็นรถเจนเก่าหน่อยนะครับก็จะผ่อนได้แค่60 งวดหรือไม่ก็ 72 งวดนะครับขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์นะครับอันนี้ได้เซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดด้วยนะครับแต่สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบโตโยต้านะครับแต่โตโยต้ามีเยอะนะครับหรือจะเป็นตัวยาริสนะครับตัวใหม่ที่มาเป็นตูดตัดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็มีหรือจะเป็น VR ยาริสตัวเก่าหน่อยที่เป็นตัวข้าวหลามตัดก็มีนะครับหรือจะเป็นนี่แจ๊สนะครับ GE รถเดิมไม่ใช่รถแต่งซิ่งหายากแล้วมีติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวุฒิเพชรยนต์นะครับเบอร์โทรนะครับ 0910272415 วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากสนใจติดต่อเข้ามาครับผม